อนุญาต
เย็นเล็บสุดๆมาเอ้ย
อะไร ขึ้น เอามามา
มา
กดเลยปะล่ะ
และอีกสองคนใครเอาเลยปะล่ะ
เอาเลยเอาเลย
อัลโลทีมเมทนี่คือเจอแล้วเสีย
allow allow ให้เราติ๊ก allow เลย มา
นี่คือ โอ้ยเสียง
โอ้ ยหูจะแตกไอ้เสิร์นี่มันจะเป็นโหมดคล้ายๆกับ Battle Royale เอาว่ะโดดร่มโดดเรือดู map ก่อนเราไปลงทะเลทรายเราไปลงทะเลทรายเมืองทะเลทรายเห็นไหมเออตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละเฮ้ยผมเจอหีบแล้ว
เนี่ย Desert City เออ
ยก โอ้ย เนี่ยเราได้เข็มทิศ
อยู่อยู่
เรามีเข็มทิศเพื่ออะไรวะ
โอ้ยพี่โดนยิง
หน้าเราเนี่ยผมได้หมวดหนังควาย
พี่วิ่งไปหากายกายเลขหนึ่งใช่ไหม
พี่เอฟผมอยู่ข้างหลังพี่
กายไม่ยัง ไหนเราไปไหน
ไม่มีปืนเลยเปิดหลายกล่องเลย
โอ้
อุ้ย
โหยิงที่หู
ข้างหน้าน่ะคนข้างหน้าน่ะคน ผมยิงโดนแล้วผมยิงโดนแล้ว
เอ้าแล้วไปกดเปลี่ยนกระสุน
เออ
เออแตกหนึ่ง
อุ้ย ผมยิงตั้งนานพี่เอฟปืนอะไรวะยิงนัดเดียวตาย
สไลด์สไลด์สไลด์
โคตรโกงเลยเฮ้ยข้างหน้ามีคนอีกไปเราซัดเราซัดทุกคนที่เราวิ่งผ่านเลย
ใช่ เราเราสายยัดอยู่แล้วเจอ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 
เออเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปเห็นเป้าแล้วนึกถึงไอ้เกมเนี่ยไอ้ Somebody help me Somebody help me
สวัสดีเฮ้ยเจอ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 
โอ้ ไหนไหนไหน
I'm gonna fucking kill you.
อยู่ตรงกลางถนนเลยตรงม้า ยิง โอ้ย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 ใจเย็นพ่อหนุ่มโอ้ใส่เอาใส่เอารัวๆข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง
ไม่นะพี่เอฟตายเหรอ อย่ายิงกูเลย
Boom.
โป้งเฮ้ยเฮ้ยเจ็บอยู่เอ
นี่ไง
อ
เออ
ไม่กายโหดแต่ว่ากายยิงอย่างแม่นกว่าพี่จะเล็งหัวได้แต่ละตัวนี่คืออย่างยาก
ผมเล็งเล็งอยู่ห้าวันเลยนะอันนี้
เพื่อนเราไปไหนหมดแล้วเอาเพื่อนเราก็ตายไปเลย
ตายหมดแล้ว
อันนี้คือกายมีของปั๊มเลือดป่ะในตัว
อุ้ยเราสร้างบาเรียอย่างนี้ได้เลย
ใช่เกมนี้เขาบอกว่าเกมสามารถ create ได้นะแล้วเราจะสร้างบ้านในนี้ก็ได้
อย่างกับอาชีพ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะทำไมเหมือนได้ยินเสียงข้างหลังเออ เออเออ อุ้ยโหดจัด
ตัดเข้าไปไง ข้างล่างเลย เออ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 เหลือห้า
เออ อุ้ยเราเล่นที่สามแหละเล่นครั้งแรกเลย
สุดยอดสุดยอดเราเราโหดใช้ได้เราโหดใช้ได้ โอ้ เอาไป ลงไหนดีพี่ราชวังกาซาป่ะ
ดัสทาว ลงเดือดด้วยนะ
ไปลุยผมเบอร์สองพี่เบอร์หนึ่งผมเจอหีบ อ่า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 
เฮ้ยบ้านตรงข้ามมี
บ้านตรงข้ามมีบ้านตรงหน้ามีใช่ใช่
เอาไปก่อนเลยหนึ่งนัด
เอามาก่อนเลยเอามาก่อนเลยมามามาผมดันผมดัน
เฮ้ยขวาซ้ายออกซ้ายมาแล้ว เออ โอ้ยโอ้ยโดดหลบ
นี่ไงตายไปดิเออว่ะ
สวยกายสวย เฮ้ยแล้วเราเราทุบไอ้นี่ได้ปะ ไอ้ตู้หนังสือ
ลองลองลอง
เฮ้ยคนมา
ใครอะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะกดยิงไปกดกระโดด
ออกยังไงวะน่ะ
เฮ้ยหลังเข้ากาย
เพื่อนมันยิงผมทำไมพี่พี่มาอยู่ทีมเดียวกันทำไม
เออ
ไอ้เบอร์สามเนี่ยมันเมาอะไรไม่รู้มันยิงผม กูเพื่อนมึง อ้า แม่งยิงผมสองแม็กแล้วกูงง
เบลอ เฮ้ยนี่นี่อยู่ตรงพี่เลย
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แท็กกิ้งเลย โอ้ย
เฮ้ยข้างบนก็มีข้างบนก็มีข้างบนเลย
Hello there.
สไนแบบ no scope
เนี่ยข้างบน
โอ้ยไม่ตาย
ไอ้ใครวะเนี่ยใครเรียกขี่ม้าหนี
ขี่มา ไอเนี่ยในขวาไอเนี่ยไอเนี่ยจะตายมันรู้อยู่ สวย เอฟเคไปหนึ่งไอเพื่อน
ตายได้แล้ว
สวยสวยสวยแตกขวาเนี่ยกระโดดยองยอง
แม่งกินยาโดดมาด้วย พังบล็อกเลย โอ้สุนหมดอีกแล้ว ผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวลูกซองไปยัด มาเลยมึงสร้างเหรอมึงสร้างเหรอกล้าดียังไง
เอ้ยเอาเออ สวย <laughs> อยากลอง Bed Wars อ่ะ
มาเปล่าเอาป้าลองไหม
เฮ้ยเห็นป้ายแล้วกิจกรรมนี้น่าจะเยอะอยู่นะ
เยอะกิจกรรมเกมนี้เยอะมาก
Summer Passion
กิจกรรมแม่งเยอะมากแบบแจกของฟรีแจกชุดนู่นนี่นั่นแจกพวกแบบที่เอาไว้ใช้ในเกมไอ้พวกแบบบล็อกอะไรอย่างเงี้ย
บล็อกอ๋อ
เอออีเวนต์เยอะมากแล้วประเด็นคือเป็นเกมฟรีด้วยอ้าเสียงไอ้เพลงล็อบบี้นี่อีกแล้ว
<laughs> มาไหนลอง rank mode อ่ะลุยดิครับรออะไรอ่ะมานูบิดซอสแมน
เฮ้ยนี่ไง รออะไรอะครับ นี่ไง Bed Wars จริง lucky draw ก่อนเลยผมหมุนหาของใช้ได้แท่งเหล็กมา
นี่ไง อุ้ยไดมอนด์แอค
สี่สิบเออผมอยาก
<laughs>
ผมได้บล็อกนี้มาสี่สิบผมโกงแล้วต้นเกมผมออกตัวเร็วเอางี้พี่เอฟพี่ยืนฟาร์มหมดเลยผมไปหลอยผมจะไปเอาแร่เขียวมันจะอยู่ส่วนกลางของ map อย่างเงี้ยคือแร่ที่เอาไว้ซื้อพวก
แลกของเซียนเนี่ย
เออแร่ของเซียนไว้ซื้อระเบิดหรือไม่ก็เอาไว้แลกอัญเชิญมังกรผมลองอัญเชิญมังกรมาแล้วแม่งโกงจัดแม่งพ่นไฟแบบ auto อะ
เรามันแล้วมันจะพังพังบล็อกอะไรพวกนี้
semi-auto ใช่มันพังบล็อกมันทำ damage กับคนติดไหมด้วย King Turn อะ ไหนพี่อยู่ทีมเดียวกับผมมาเออถึงไหมวะไอ้เหี้ยไม่ถึง
มาพี่มาพี่มา
เอ้า ต่อต่อต่อแล้วเราไม่ป้องกันเตียงด้วยนะ ไม่มีใครค้าที่ป้องกันเตียง
เฮ้ยไอ้สีเขียวมาบุกเรา
เฮ้ยใช่เหรอ
เนี่ยมันมันอยู่มันอยู่ตรงกลางแล้ว
แย่แล้วแย่แล้ว เราไม่มีอะไรกันบ้านเลยพี่โดนอะไร
อ่ะเดี๋ยว พี่พี่วางไอ้นี่ผิดวาง วางซ้อนกันเฉยเลยมาดิ
โอเค
มาดิมาดิมาดิเอ้ยโอ้ยมันตีแรงมากเฮ้ยมันมันทำงานเป็นทีม
ใช่เหรอแย่แล้วเราก็ต้องเราก็ต้องทีมเวิร์กให้งั้น
ใช่ โอ้
เราโดดเข้าไปได้แล้วใช่ป่ะตอนนี้ได้ยังได้ยัง
ใช่แต่ว่าเวลาอาจจะติดลืมหน่อย
มาแล้วมาแล้วผมมาซัดละมามึงมาทำพี่หัวมาแล้ว อ้า
<laughs> โคตรโดดเลย
แย่แล้วต้องฟาร์มใหม่แล้วล่ะ
ไม่คิดว่า
คือมันไม่มีไม่มีใครยอมใครดูดูมันมายืนรอไอแดงไอแดง
คนจะช้ำ
ไอแดง
My gun's bigger.
<laughs> ไอแดงไอแดงไอแดงมายืนมอง ไปไปฟาร์มมันหนึ่งนะพี่เพื่อนเราฟาร์มยาวเลยเนี่ยไม่ทำอะไรเลย
ถึงแล้วถึงแล้ว
เนี่ยมันต่างจาก casual มากเลย
เออแค่ช่วยมันเอ้ยเดี๋ยวมันมันไล่พี่แล้วหนีหนีหนีก่อน
หนีมาหนีมาหนีมาไอแดงมานี่โอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยว
เออมันตายเหมือนกันมันตาย
เออเก็บของมันเก็บของมันเก็บของมัน
<laughs> แล้วพี่ไม่มีแต่ดาบไม้
ฐานเราแม่งไม่มีอะไรเลยคือถ้าเขาบุกมาเหลืองคือเราตายแบบอย่างไว
<laughs>
มานี่ เฮ้ยมึงอย่า tag team ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ผมต้องแข็งแกร่งขึ้นแข็งแกร่งกว่านี้เพื่อเนซึโกะจัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านเราไฟไหม้
มันเล่นยังไงวะเว้ย เว้ยจริงเหรอเฮ้ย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 แต่เตียงเรายังไม่พังพี่จนกว่าจะมันจะเอากรรไกรมาอย่าให้มันเข้ามาใกล้มันแบบทุกคนตึงเปี้ยมากเลยอะ
ตรงไหนไปด้วย
กลางกลางเฮ้ยไอ้เขียวตัวนี้จะตายแล้วมันวิ่งไปบ้านไอ้ฟ้าทำไมวะ
กายมีคนกระโดดตามกายไปพี่ลังไปช่วย
โอ้ย ใช่มันโดดตามมาลุงเพื่อนมันก็ตาย ฆ่ามันพี่ฆ่า
เอามันโดน มันโดนตก <laughs> เฮ้ยมรกต
มันไม่ยอมให้เราได้ของอ่ะแล้วมันโดดตกอ่ะตายมากเลย
ที่เราเก็บมรกต
เจ๋ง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 ผมมีสามเม็ดในศพผมเมื่อกี้
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
เฮ้ยเดี๋ยวมันค้างเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยผมว่าเดี๋ยวลอยบ้านดีกว่าผมไม่ไหวแล้วเอาแบบให้มันฟาร์มแน่นๆแล้วแบบเราแค่เลาะเตียงมันออกแล้วก็ฆ่ามัน
เอ้า โดนตก
<laughs> ตรงนี้ผมก็ตกตกรัวๆเหมือนกัน
เฮ้ยสีแดงมันพังไปแล้วอะ
เฮ้ยมันหายตัวมาตีได้ด้วยเหรอที่อะไรเนี่ยเห็นแต่ขวานเลยสัส
เอาไปละเอามันวะนะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่มันมันหายตัวได้ด้วยแล้วเป็นขวานลอยมาตีผมอ่ะ
พี่ตีลมรัวๆเลยไปไหนแล้ววะเนี่ย Danger your base ให้พี่เดนอ้าวเดี๋ยวเราโดนพึ่งเอ้ยเดี๋ยวมันหายตัวมาตี
เฮ้ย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  อยู่ไหน
นี่นี่อยู่ข้างๆเลยนะบ้านเรา
นี่ไงนี่ เหี้ยแล้วขวานไดมอนด์ไอ้
อ่ะเดี๋ยวเรา game over เลยอ่ะต้องมีกี่ชีวิตกันแน่วะเนี่ย
ใช่เพราะว่าเราเตียงเราพังแล้วพี่พังแล้วไงเมื่อกี้ ถ้าเตียงพังคือเราเตียง
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
<laughs>
ไปแล้วงั้นเราไปบูเลตไฟอีกรอบเนี่ย
ไปรูเลตไฟไปรอบนี้เอาแชมป์เอาแชมป์ผมว่าเราฝึก tracking จนกว่าเราจะได้เป็นนักแข่งเกมนี้กันดีกว่า
เฮ้ยเราลงไหนดี Desert อีกนะอีกแล้วอะ
เมืองเมืองฝุ่นปะล่ะเมืองฝุ่นหรือทะเลทราย
ดัสดัส อ่ะเดี๋ยวเรา
เลย
กดลงอีกแล้วนึกว่าปิดแผนที่
ผมลงไปด้วยผมลงไปด้วยเหี้ยแล้วลงลงชั้นเดียวกันด้วยเหลือเชื่อ
พี่ลองไปดู ไม่ไม่มีของ
ขี่ม้าไปแล้วกันผมอะเรียบ
เร็ว พี่มีบล็อกบล็อก
ผมมีม้าม้าอย่างใกล้เราเป็นลูกซองระวังนะพี่
พี่ปืนอะไรวะเนี่ย Absolute Lane Storm Reload the Max เฮ้ยเขายิงกันเดือดมาก
เสียงใกล้มากบนบ้านป่ะพี่เอฟ
เจอแล้วเจอแล้ว อยู่ไอ้ตึกที่เราลงจำได้ไหม
จำได้จำได้
นี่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 
เรียกขี่ม้าอีกแล้วเหรอ
โอ้ยมันแหลก
ใช่มันแหลกมาก
ของ
ก็เลยเอาปืนกลสาดซะเลยไงเออนี่ไง
เฮ้ยล่วงว่ะไอ้ว่ะ
ก็เราขี่ม้ามาซัดมันว่ะ ไอ้วิ่งยิงไอ้วิ่งยิง เฮ้ยไม่เพื่อนเราตาย แล้วไป reload ทำไมเนี่ย
แตก
อ๋อผมทิ้งของไปแล้วพี่กดจิ้มค้างจิ้มที่รูป item ค้างแม่งกูจะกดกินแท้ๆพี่ซัดมันตายยัง
ยังมันซัดพี่อยู่ ไอ้วิ่งยิงปะล่ะ
ได้ผมช่วย ผมช่วยซัดผมช่วยซัด แม่งหนีนี่ว่ะยัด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 
เรายัดมันเลยวะล่ะ ยัดมัน อืมหมา
อืม
ไปไหนแล้ว
อืมออกขวาแน่นอนผมวิ่งดักเลยเรียบระวังเลื่อนนะอยู่นี่ขวานี่
<laughs>
Why are you running? ลงมาเลยลงมาเลยจะทำอะไร แม่งกินยากระโดดโคตรเกรียนเลยว่ะขวามีอีกหนึ่ง บูมอ้าวเหี้ยติดไฟไปดิ
ชิบหายแล้วโดนวงกิน อ้า
ไม่นะพี่เอฟตายเหรอ
เฮ้ยใครวะน่ะ
ขี่ไงวะเนี่ย เออพี่ผมขี่หมาไม่เป็นอะ
เอาตอนแรกไกลขี่ได้เลย
ตอนแรกผมขี่ได้ เงี้ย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 เฮ้เฮ้เฮ้นี่ขี่ไปกินแอปเปิลไปด้วยชิลจัดมาวะล่ะ มันเป็นอะไรอ่ะโอ้ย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 
ไอ้วิ่งยิง
อ้าว เอ้า
<laughs> มันยังไม่หยุดไล่เลย
เป็น บ้าเหรอ
สวยเอ้ยโคตรแรงอ่ะ
โอ่งเดียวอะครับ
แต่สไนมันยิงยากจริงนะ
โมโหอีกแล้วโมโหอีกแล้ว ล้อเล่นหน่อยไม่ได้เลย
ไปขวา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรวะเนี่ยปืนอะไรอ่ะ อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเราวินได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยปืนเชี่ยอะไรไม่รู้แต่แม่งแรงชิบเย้แชมป์แล้วเกมแม่งเดือดมากจริงๆไปโหลดกันได้นะทุกคนเกมฟรีนะครับ
อย่าลืมนะครับโหลดมาเล่นกันเล่นกับเพื่อนโคตรหนุก
เดี๋ยวลิงก์จะอยู่ใต้
เทียบ
description
ไปบายเจอกัน part หน้านะครับ